สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กับผม StingyTheGame ครับ และวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน และวันนี้ครับเราก็มาอยู่ใน map Wacky Wizards กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ครับก็มีอัปเดตมาใหม่ล่าสุดอีกแล้วนะครับ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับ Heaven อัปเดตนะ สวรรค์นั่นเอง ก็คืออัปเดตสวรรค์เองทุกคน ซึ่งอัปเดตสวรรค์เนี่ยก็จะมีไอเทมที่เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นไอเทมนี่เลยนะครับ ไอเทมเป็นไม้ทาสีเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตามหากันเลยนะครับตอนนี้ แล้วพี่นั้นได้ปลูกต้นไม้เสร็จไว้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่ไป เดี๋ยวพี่จะไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวขอเตรียมยาอันนี้ด้วยนะครับ อ่ะ โอเคครับทุกคน เตรียมตัวได้เลยนะครับ วันนี้พี่ได้ทำภารกิจไปแล้วด้วยนะครับ ด้วยการปลูกต้นไม้ให้พ่อมดนั่นเองนะ ตอนนี้นี่นะครับ พี่ได้ปลูกไว้แล้วนะครับ มาพ่อมันรดน้ำเนี่ย คือต้นไม้ไม่โตใช่ไหม แต่พ่อมดบอกว่าต้องการให้แบบ ให้ต้นไม้อะมันโตขึ้นเยอะนะ ให้มันโตขึ้นแบบเยอะที่สุดอะ ให้มันโตขึ้นกว่านี้อ่ะ เออใช่แบบเหมือนบังคับแบบให้ไปเอาน้ำมานั่นเองนะ จะได้ไปหาเอาไอเทมนั้นมาในเอาไอเทมในสวรรค์นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูในสวรรค์ เดี๋ยวขอ reset ตัวก่อนดีกว่านะ โอเค เรา reset ตัวแล้ว เดี๋ยวเราเอายาขึ้นไปเลยนะฮะ โอเค นี่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราปีนไปเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นบันไดมานะฮะ ขึ้นบันไดมาเลยนะ โอเค ปึ๊บ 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 เล่น obby เยอะ ปึ๊บ โอเค เราปีนมาตรงนี้เลยนะทุกคน โอเคนะโอ้ย เรามาถึงสวรรค์แล้วทุกคน ว้าว โอ้โห สวรรค์แล้ว เรามาถึงสวรรค์แล้ว โอ้โห บันไดสวรรค์ชัดๆเลยทุกคน แล้วมี เอ่อ บอนนี่อยู่ด้วยนะ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ บอนนี่ก็เป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าอะไร ตัวละครที่อัปเดตเข้ามานั่นแหละ เป็นตัว Easter egg นั่นเองนะทุกคน อ่า แล้วก็ให้เรา ให้เรากินยาทำให้เราโตนะ คือประตูนี้มันจะเปิดไม่ได้ถ้าเอาไอเทมไม่ได้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาชิมไปเลยดีกว่า โอเค แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเปิดประตูเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย ประตูเปิดได้แล้ว โอ้ นะครับ นี่ครับ ไอเทมนี้เลยนะ และที่สุดก็เก็บมาได้นะครับ มา เนี่ยครับ เก็บมาแล้วนะทุกคน นี่ โอ้โห นี่ครับ ไม้สีนะครับ ไม้ทาสีนะทุกคน โอเค เนี่ยครับ ที่ได้มาแล้ว เดี๋ยวเรา teleport ไปเลยนะ เราได้มาแล้วนะทุกคน โอ้โห แล้วก็เอามาวางไว้เลยนะ นี่วางเลย ส่วนผสมนะฮะ อ่า วางไว้แล้วนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาผสมธรรมดาดูซิว่าจะเป็นยังไงทุกคนที่เราได้มาแล้วนะ เอาแหละผสมได้นะครับทุกคนเรามาชิมกันเลยดีกว่านะครับน่าจะเป็นปืนสีฟ้านะครับทุกคนนะเรามาลองดูนี่นะครับเดี๋ยวดูนะ นี่นะครับปืนสีฟ้านะทุกคนเออเนี่ยเห็นนะนี่สีฟ้านะทุกคนนี่เราสามารถยิงได้ว้าวสีฟ้าหมดเลยสีฟ้าหมดเลยแล้วยิงยิงยิงตรงนู้นเอ้ยยิงตรงนู้นได้นะครับโอ้โหนะครับตอนนี้ผสมธรรมดาก็เป็นสีฟ้านะครับ ถ้าคือเราผสมได้ก็จะออกสีแบบหลายสีเลยทุกคนอุ้ยปืนสีก็ใช้ได้นะครับ ถ้าผสมอะไรแบบมันก็จะมีปืนสีหมดเลยนะแบบไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่ปืนสีธรรมดาหรอกแต่มันมันจะมีหลายสีให้เราผสมยานะทุกคนเออเนี่ยมันยิงเป็นสีฟ้าทุกคนใช้ได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาวันนี้ผสมเข้าไปเลยนะครับ มาสมองผสมดิได้ไหม เอ้ยผสมสมองผสมได้มา ลองใช้ยาสูตรนี้จะเป็นยังไงทุกคน นี่ครับอุ้ย ได้กลายเป็นหัวกระป๋องสีไปละโอ้โหนะครับดูหน้าพี่นี้เนี่ยนะครับกระป๋องสีไปแล้วทุกคนโอ้โหนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเท้าอันนี้ใส่เข้าไปดูซิมันจะเป็นยังไงนะทุกคนไม่ได้นะครับเท้าใส่ไม่ได้แฟรี่ใส่เข้าไปได้ไหม ได้นะครับมา มาชิมไปเลยดีกว่านะตอนนี้แต่มีอาการแหลกมากเลยทุกคนตอนนี้มันแหลกมากจริงแล้วมันก็ได้ปืนสีมาปืนยิงสีนะทุกคนมันมันจะได้สีอะไรนะครับลองยิงดู เอ้ย โอ้สีม่วง โอ้โห เราสามารถนี่ครับโอ้สีม่วงนะครับทุกคนนี่นะครับโอ้โหเท่เหมือนกันเนี่ยสวยด้วยนะครับสีม่วงนะทุกคนเดี๋ยวลองลองผสมสีดีกว่านะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะนี้ผสมเข้าไปเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราแซนด์วิชผสมเข้าไปดูซิมันเป็นยังไงนะแซนด์วิชผสมเข้าไม่ได้นะครับ แล้วลองเอาหูผสมเข้าได้ไหม ผสมเข้าไปไม่ได้นะครับ ลองเอาพริกผสมเข้าไปดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ พริกผสมได้ทุกคนโอ้โห มาลองชิมไปเลยนะครับน่าจะเป็นสีแดงนะทุกคน โอเคมันเป็นปืนสีนะลองซิว่าเราสามารถ โอ้สีแดงนะครับทุกคนนี่ครับสีแดงสีแดงหมดเลยนะสีแดง โหเนี่ยครับ อุ้ยนี่ครับสีแดงหมดเลยนะครับตอนนี้โอ้ไม่สีแดงหมดแล้วโอ้โหนะครับ สีแดงหมดเลยนะทุกคนแดงหมดเลยนะเราสามารถนี่ครับสามารถยิงได้นะเป็นสีแดงนะครับนี่ครับเป็นสีแดงเลยนะครับนี่แหละนี่แหละนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ผสมเข้าไปเลยนะครับ ลองเอาไม้ไผ่ผสมเข้าไปดูซิมันจะเป็นยังไงนะทุกคน อุ้ยแหลกมากเลยช่วงนี้ โอเค ผสมได้นะครับมันออกมาเป็นสีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาใช้ปืนยิงสีดูดิ เอ้ยอ๋อไม่ใช่ปืนยิงสีอ๋อเรากลายเป็นแขนไม้โอ้โหโอ้ไม่ขยับไม่ได้ทุกคนดูดิโอ้ขยับได้แล้วโอเคทุกคนตอนนี้พี่ได้กลายเป็นแขนยาวไปแล้วนะก็คือมันเป็นแท่งไม้ระบายสีนั่นเองนะโอ้โหตอนนี้เนี่ยนะครับ โอ้โห บอกไว้เลยว่าถ้าใครที่ระบายสีเยอะเนี่ยแบบแกว่งไปแกว่งมาสีอาจจะแบบระบายด้วยแบบเป็นศิลปะกันทีเดียวนะทุกคนอ่านี่นะครับโอ้โห แขนยาวแบบมาถึงพื้นเลย โอ้โห ไม้สีของเรานะฮะ เป็นแขนด้วย เอาวันนี้ผสมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอากิ้งก่าผสมเข้าไปดูซิว่าจะได้ไหมนะครับ โอเค กิ้งก่าได้นะทุกคน เรามาชิมกันเลยดีกว่า rainbow นะ นี่ครับ สายรุ้งนะครับ rainbow นะครับ ลองมาใช้ดูดีกว่านะครับ rainbow นะฮะ นี่นะครับ มันออกมาเป็นปืนแล้ว เดี๋ยวเราลองยิงดู โอ้ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห rainbow จริงด้วยนะครับ เป็นสายรุ้งนั่นเองนะทุกคน มันจะสามารถจะเปลี่ยนสีแบบอะไรก็ได้เหลืองทั้งหลายสีหมดเลยนี่ นะครับ มันสามารถยิงออกเป็นสีได้เนี่ย ถ้ายิงบ่อยๆแม่งมันจะเปลี่ยนสีไปแบบเยอะเลยอ่ะทุกคน เออ แล้วมันมันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะทุกคน เนี่ยแบบเท่มากเลยอ่ะ สุดยอดผม ผมชอบนะครับ ใช่ ผมชอบจริงนะครับ โอเค โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา เอาไม้ระบายสีใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหมวกโจรสลัดใส่เข้าไปดูซิว่ามันได้ไหมนะครับ หมวกผสมไม่ได้ หมวกโจรสลัดนะครับ ผสมไม่ได้ ลองระเบิดผสมเข้าไปดูซิว่ามันได้ไหมนะ ลองดูซิ เฮ้ย ระเบิดผสมเข้าไปได้นะครับ มาทุกคน มาลองชิมกันเลยดีกว่า โอเค ชิมแล้วนะครับ ให้เรากดคลิกนะครับ มันจะกลายเป็นอะไร อ๋อ มันออกมาเป็นถังสี มันก็จะเป็นระเบิดนะ อ๋อ เฮ้ย ระเบิดถังสี โอ้โห โห กลายเป็น โอ้โห ทุกคนดูดิ สีฟ้าเลยนะฮะ โอ้โห นะครับ <laughs> ปาเข้าไปแล้วแบบโดนสีเข้าไปเลย โอ้โห น่าจะโดนถังสีแบบทั้งแบบพื้นทั้งทั้งอะไรไปแล้วอะทั้งแบบไอเทมไปเลยอะโอ้โหแบบมันคือระเบิดถังสีทุกคนแบบไม่ธรรมดาจริงนะครับ เอาลองไปใช้ดูได้นะครับ มันคือระเบิดถังสีแบบไม่ใช่ระเบิดจริงๆเลยนะครับ โอ้โห สร้างสรรค์เหลือเกินนะเราเนี่ย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้ผสมเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะเอาถั่วนี้ผสมเข้าไปดูซิว่ามันได้ไหมนะครับ ถั่วผสมไม่ได้ แล้วลองอันนี้อ่ะผสมเข้าไปได้ไหมแมงมุมอ่ะ เฮ้ยแมงมุมได้ อะไรอ่ะ เดี๋ยวลองมาชิมกันเลยดีกว่านะทุกคน เป็นปืนสีอีกแล้วนะ สีเหลือง เฮ้ย อ๋อ เป็นสีเหลืองทุกคน yellow นะฮะ ตอนแรกจะเป็นแวดจะเป็น purple นะครับ เป็นสีม่วงสีแดงนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเป็นสีเหลืองต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหลายสีหรือเปล่า เพราะมันส่วนผสมมันไม่ค่อยมีอะไรสีที่เราเลือกแล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเลือกแล้วกันนะตอนนี้ แล้วมันก็เนี่ยครับ เรายิงสามารถเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยระบายแมปหมดเลย โห ยิงทั้งแบบ เนี่ยเลย เนี่ยยิงหมดเลยนะครับ อ่า มันก็มันเป็นสีเหลืองนะทุกคน เรายิงได้นะครับ เราตกแต่งแมปได้นะ คือไม่ต้องห่วงหรอก แมปเหลืองหมดแล้วนะ <laughs> โอ้โห โดนสีไปเยอะแหละ เอาปืนผสมเข้าไปได้ไหม มาผสมดูดีกว่านะครับ อ่ะ ปืน ปืนได้นะครับ มาลองชิมมาเลยดีกว่านะครับ มันคือปืนอะไร อ๋อ นี่ครับ มันคือ ไม้ทาสีนะทุกคนเอาไว้ฟาดหัวคนนะฮะโอ้โหนะนี่มันสามารถฟาดได้ด้วยนะเนี่ยแต่มันจะทำอะไรไม่ได้นะครับมันจะมันจะระบายไม่ได้นะครับทุกคนมีแค่ปืนนี่แหละที่จะยิงสีในแมปได้นะครับแต่บอกไว้เลยว่ามันไม่ค่อยมีอะไรหรอก เอาไว้ตีหัวคนเดียวอ่ะนะ เนี่ยครับเนี่ยฟาดอย่างเดียวปึ๊บ ฟึบ ฟึบเนี่ยนะ ไม่มีอะไรหรอกมันไม่ได้ทาสีหรอกมันแค่ไว้ตบตีเฉยต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอา ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ผสมเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ผสมเข้าไปดูซิว่ามันได้ไหมนะครับมา โอเคมันไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาน้ำผึ้งผสมเข้าไปเลยนะครับ น้ำผึ้งได้นะครับ มาลองชิมกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเคนะเป็นปืนต่อนะสีอะไรอีกแล้วเนี่ยสีส้มนะฮะโอ้โหสีส้มต่อนะฮะ ตอนนี้พูดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้เจ็บคอเยอะแล้วนะครับตอนนี้พี่สตินจี้ของเรานะครับ โอเคนะครับ อันนี้สีส้มนะฮะโอเค เอาแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งไว้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็ ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับก็ส่วนผสมก็มีเท่านี้นะครับไปละบ๊ายบายนะครับ